สวัสดีครับ สวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผม เกซ่าพาตะลุยนะครับผมวันนี้เราก็ ออกเลาะยิงปลากันเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปซ้ำใหม่ที่ ดูใครแล้วนะครับผมไอ้ปลานินนะครับผมเพราะว่าแต่ว่าวันนี้ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ <coughs> กินน้ำหนุ่มเข้าไปบอกน้ำไม่ค่อยดีนะครับผม ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมออกนี่ครับผม แล้วคู่กายนะครับผมแล้วก็คู่กายนะครับผม เดินสูตรนะครับผม ของช่างจุ่มซุ้มดาวกระจายนะครับผมไปติดตามรับชมกันเดี๋ยวนี้เลาะ วันนี้น่าจะมาหลายคนอยู่นะยัน น้าหนุ่มน้าเผือกน้าน้อยครับน่าจะมาสักสี่ห้าคนนะครับผมไป ติดตามรับชมกันครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวไป ออกไปกันเลยนี่ก็ จะเก้าโมงเช้าแล้วครับผมออกกะมา ไปครับผมติดตามรับชมกัน จะรอดหรือจะแห้วครับผมวันนี้ แจ๋วไป ผมโอ้ยมาถึงกันนะหนุ่มซัดเขาแล้วตัวใหญ่ตัวนี้ ไฮโล
โลบวกโลบวก
ไฮโลครับตัวนี้
สายพันธุ์กันอีกครับ
แจ๋ว อืมโอ้ย
โลบวกโลบวก
แจ๋วเลยครับผม
แก้ว
แจ๋ว ฮะ เมียบอกชอบกินปลานิลตัวใหญ่
ไม่ต้องสร้างเดี๋ยวผมไม่ได้
ไม่ใช่เมียบอกชอบตัวนี้
ให้มันมาเอาเอง
เดี๋ยวผมแซวชมต่อครับผมแล้วหนุ่มซัดเขาแล้วหนึ่งแต้มน้ำก่อนใครเพื่อน ไปครับผม ดูครับผม ดูแล้ว โอ้ยโตแล้วเลยนะ โตได้อยู่ เดี๋ยวผม พอได้อยู่นะสวยๆ ครึ่งโลใต้ครึ่งโลครับผมไป ตามต่อกี้โผล่มาสองตัว ตัวไม่โต เนี่ยเอาว่าไปมัน ตัวไม่โต โอ้ สั่นนานๆหน่อย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ดิ้น ไม่โตเท่าไหร่ แต่ก็เก็บได้ครับใจนี้ ติดเลย ดูดอกติดครับผม ลอง โดนมินด้วย ดอกติด ครับผมแต้มสอง โดนมินด้วย สวยแต่นี้จะสวยครับผม ไป อุ้ยสัตว์ ตกต้น เรียบร้อยครับ ไม่โตนะ โน้ตัวใหญ่ ไม่โต ไม่โตครับ กัดแล้วตัวไม่โต ไม่ประทับใจเท่าไหร่ครับตัวนี้ ปลาเกลือครับ โดนครับ ตัวนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เนี่ยพอได้ครับผม ไปดูต่อน้อยไม่ตื่นเหรอ อ๋อนึกว่าไม่โดน โดนโดนโดน มาสามตัวเลย อ๋อก็ไม่โต ไม่โตเท่าไหร่ นึกว่าไซส์ใหญ่ ลอยซะโอ้โห ลอยม่งเลย เดี๋ยวผม ปลาเกลือนะ อือฮึใบไม้บัง ไม่โดน อะไรวะ เนี่ยนะเพื่อนเลยลอยนี่มาลอยนี่อีกแล้วนี่นี่ นี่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 ลอยนี่
ใจไม่ประทับใจเลย อ่ะเก็บ
นะถุงไปใส่ดินะถุงไว้พื้นน่ะ
เอาไหม
นะ
เอา
ใส่ถุงไปก่อน
นี่เจอมาสองถุงเลยนะ
โอ้ถุงไม่บอกอีกเห็นใน
ทางหัวหัวไม่มีตัวปะ
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผม ใส่ได้สวยอ้วนๆ แจ๋วใส่นี่เยอะครับผมตามชมต่อ ครับผมแต่ร้อนๆอย่างนี้ต้องไอติมครับผมเนี่ย ดีนะเข้ามาขายพอดี ครับผม เรียน ยี่สิบบาทนะครับผมมาเดี๋ยวขอกินไอติมแป๊บ เดี๋ยวผมเดี๋ยวก็มาดูกันต่อครับผม แต่ไปห้าแต้มแล้วบันนินภาพได้สวยครับผม ไปเดี๋ยวดูกันต่อ แจ๋ว ร้อนเหลือเกิน ครับผม นอกจอตรงที่เรายิงเมื่อกี้นะ แดดลงมานู่นแล้วมันเริ่มล่มแล้ว อืม ปลานิลให้นิ้วโผล่มาไงไม่รู้ ช่อนน้อย นี่ครับผม ช่อนน้อยก็เข้าหัวเลย สวยงาม ไปตามต่อครับ สี่โมงเย็นแล้วเดี๋ยวกลับไปเขื่อนนะผมแดดไม่ค่อยมีวันนี้ ไปลุ้นปลาที่เขื่อนเราเจอปลากายหรือชะโดพูดบ้างครับผมไป สาชมต่อเดี๋ยวเจอที่เขื่อนครับผมไป เรือเขื่อนนี้ปลาเปิดไปไหนหมด ทีเถอะ อืม นะ
มีตัวน้อย
ครึ่งโลได้ป่ะ
ไอ้ใหญ่
ได้โลได้ป่ะ
ครึ่งโลได้แล้ว ถึงเปล่า
ขึ้นหน้ายิงจัดเลย นะ
คุณไม่ค่อยไหว
ไอโด ปล่อยก่อนปล่อยก่อน หนุ่มออกเขาแล้ว หนุ่มออกเขาแล้ว
ข้ามภาค ล้างอยู่ ไอเวนนก เออไปทางนี้สุด
โดนเต็มอยู่
เอาช็อตซ้ำหน่อยเว้ย
แล้วหนุ่มมาใกล้ยังอ่ะ
หินนะออกมาหน่อย
เดี๋ยวติดข้า ไหนล่ะ
โดนจุ่มๆด้วย
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ออกมาหน่อย ไปไหนแล้ว เห็น
อืม ไอ้เส้นเขียวนี่อะไรก็ไม่รู้ตัดทิ้งดิ
ว่าไป
นี่มันสองเส้นเขาแกล้งไม่จะรู้เอง
ไกลนะ สี่โล
อืมเกี่ยวอะไรวะ
สามโลครึ่ง
อืม นะ
ไม่ติดสายนะหนุ่มเหรอ
เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อน
หนุ่มม้วนสายดิ
อ๋อ
ผมใส่อะไรไปนึง ผมใส่ไหน
นะขโมยนะ
ผมว่าผมถือแล้วก็ตัวของพี่เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วไปจันดึงมันเนี่ยก็ไม่รู้
อืมน้ำมือหน่อย ให้ตึงหน่อยเดี๋ยวผมจะสาวขึ้นมา อืม
คนละทอดพี่หนัก
เออ
สี่โล ห้าโล เชื่อยิ่งขึ้นยิ่งใหญ่
หาได้ปลาอะไร
อุ้ยใหญ่
โอ้ยของเธอ
อุ้ย
ของแท้
ของเธอ
ของแท้
ตัวเบลอเลย
โอ้โดนเขาแก้มเลย แผลดีอยู่แผลเหนียว ของแท้ หนุ่มเอาเรื่องว่ะ
โอ้โหธรรมดาคนมันหมานะนะแม่
อ่ะอ่ะยกยกไปโชว์หน่อยไปโชว์หน่อยโชว์ไปโชว์กล้องหน่อย
โอ้ ต้องถ่ายรูปแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยมันต้องออกกายอยู่แล้ว
พี่ว่ากี่โลเนี่ย
สี่โลครึ่งสี่โลเจ็ดโลแปดประมาณนั้น
โลครึ่ง บอกยิงเข้าแก้ม
อืมเขาแก้ม ยอดนะจ้ายืนนี่
ต้องใส่
ยอดนะเจ้า เจ้ายัง
เออ
เกล
เลอะเลย
สวยงามครับผมไปเดี๋ยวเก็บลูกดอกก่อน ครับผมดูบรรยากาศริมเขื่อนครับผมน้อยครับผม มาเผือกครับผมนายันนานุ่ม
ต้องมีไอ้เกล็ดน้ำแข็ง
นี่เลิก มีติ้งริมเขื่อนกันครับผม
นี่เราต้อง
มาดูปลาลงครับผม
เราต้องใส่ป้า
ปลาหนุ่มครับผมไซโล
ไอ้หนูนานะอมอมนั้นไว้นะอมอม
หนุ่มนายัน มาเผือกครับผม <coughs> นี่
เบี้ย
ผมได้หกแต้มนะครับผมปลานิลห้าตัวปลาช่อนตัวหนึ่ง สิบแต้มนะครับผมวันนี้
ก็วนอยู่นี่แหละแก้ว
ปลารวมครับผมสิบแต้ม นี่ไซส์ใหญ่ของหนุ่มเนี่ยครับโลกว่าครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเกซ่าพาลุยครับกับทีมงานเกซ่าพาลุยครับผม
เติมน้ำพารวย
เจ้า
เกต้าพารวยเชียบ
พี่ไม่ให้ดูสมาชิกใหม่
<laughs>
เออ
สมาชิกใหม่เหรอ
เออ
เลดี้เลดี้
เลดี้กาก้า
นี่ เขากล้อง
เลดี้นี่
โอ้ยโหยไม่ได้หิวโหยแล้ว
โอ้ เดี๋ยวไปติ้งกัน
เนี่ยอย่าไปข้าวกะเพราไปมันมองได้
อย่าลืมครับผม ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเกตซ่าพาตะลุยนะครับผมกับทีมงานนะครับผมไป ไปก่อนครับผม แก้ว แก้ว
เดี๋ยวชาม
น้อย
กินครับผม
ไปครับผม
ลองรวดนะเกะกาหน่อย